หากคุณมองรถโรงเรียนอย่างตั้งใจ คุณจะสังเกตเห็นว่าแทนที่จะเป็นสี pure yellow แต่กลับเป็นการผสมระหว่างสี lemon yellow กับสีส้ม หากคุณอยากให้แม่นยำมากขึ้น คุณควรอ้างอิงสีของรถโรงเรียนในอเมริกาและแคนาดา โดยใช้ว่า National School Bus Glossy Yellow แต่ว่ามันไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หรอ ว่าสีแดงเป็นสีที่มีความยาวคลื่นสูงสุด มันเป็นสีที่ไม่กระจายตัวได้ง่าย คุณจึงมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากระยะไกล พวกเขายังกล่าวอีกว่า ดวงตาของเราถูกดึงดูดด้วยสีแดงทันที นี่จึงอธิบายได้ว่าทำไมตำรวจทางหลวงจึงมักโบกรถสีแดงมากกว่าคันอื่น นอกจากนี้ คนส่วนใหญ่เชื่อมโยงสีนี้กับความระมัดระวัง จึงเป็นเหตุผลที่รถดับเพลิงและป้ายหยุดรถนั้นเป็นสีแดง คุณจะเห็นพวกมันทันที แล้วรู้ว่ามันหมายถึงอะไรที่จริงจัง และแบบนี้ทำไมไม่ทาสีรถโรงเรียนเป็นสีแดงล่ะ อย่างแรก เรื่องรถสีแดงเป็นแค่เรื่องเล่า จริง ๆ แล้ว รถสีขาวต่างหากที่ถูกเรียกมากที่สุด และเป็นเพราะพวกมันมีจำนวนมากกว่า กลับไปที่รถโรงเรียนกัน แม้ว่าจะเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ แต่สีเหลืองต่างหากที่ดึงดูดความสนใจของคุณทันทีในชีวิตประจำวัน มันเป็นสีที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุด นอกจากนี้ยังมีลักษณะส่องสว่างซึ่งทำให้โดดเด่นในความมืด หมอก หรือแสงสลัว รถโรงเรียนมากมายไปรับนักเรียนแต่เช้าตรู่ มันเป็นช่วงที่ข้างนอกมักจะค่อนข้างมืดอยู่ ซึ่งจะมืดมากหรือมืดน้อยกว่ากันไปตามแต่ฤดูกาล นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการใช้สีเหลืองจึงเหมาะสม มันจะทำให้รถโดยสารบนท้องถนนสังเกตเห็นมากขึ้น และตัวอักษรสีดำบนพื้นหลังสีเหลืองนั้นเป็นการผสมผสานสีที่ลงตัว มันช่วยให้ผู้ขับขี่รู้ตัวได้เร็วกว่ามากว่าพวกเขากำลังอยู่ใกล้รถโรงเรียนในช่วงเวลายามเช้า ท้ายสุดนี้มันมีเหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งในการเลือกสีรถโรงเรียนอย่างเฉพาะเจาะจง นั่นคือการมองเห็นโดยอ้อม คุณรู้ไหม เวลาที่คุณเห็นบางอย่างด้วยหางตาของคุณซึ่งไม่ใช่การมองตรงๆ นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าคุณมีโอกาส 1.24 เท่าที่จะมองเห็นวัตถุสีเหลืองโดยการมองทางอ้อมมากกว่าวัตถุสีเดียวกันแต่ทาสีแดง นี่คือเหตุผลที่คุณไม่สามารถมีรถโรงเรียนที่ไม่ใช่สีเหลืองในสหรัฐอเมริกาได้ตามกฎหมายในปัจจุบัน แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป สี National School Bus Glossy Yellow ปรากฏเฉพาะในปี 1939 ก่อนหน้านั้น รถโรงเรียนถูกทาด้วยสีต่างๆ มากมาย ย้อนกลับไปไกลกว่านั้น ตอนที่ยังไม่มีรถโรงเรียนเลย นักเรียนไปโรงเรียนด้วยเกวียนพิเศษ รถโรงเรียนคันแรกปรากฏขึ้นในลอนดอนปี 1827 และสามารถบรรทุกคนได้ 25 คนย้อนกลับไปในปี 1939 และสีรถโรงเรียนใหม่ที่ได้รับการยอมรับ มีชื่อว่า National School Bus Chrome แต่ถึงกระนั้นมีบางอย่างผิดปกติอย่างมากกับสีเงินมันเงานี้ เพราะมันมีตะกั่วอยู่ในเม็ดสี ตะกั่วเป็นและยังคงเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้คน นั่นเป็นสาเหตุที่ในไม่ช้ามันก็ถูกแทนที่ด้วยสีที่เหล่าผู้ผลิตต่างใช้ในปัจจุบัน ลายทางสีดำบนรถโรงเรียนสีเหลืองมีจุดประสงค์ด้วยเช่นกัน จริงๆ แล้วเป็นราวโลหะที่ด้านข้างและด้านหลังของรถบัส เพื่อป้องกันผนังรถที่ค่อนข้างบาง ในกรณีที่เกิดการชนกัน พวกมันจะดูดซับแรงกระแทกมากที่สุด ราวเหล่านี้ยังอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญในเชิงกลยุทธ์อีกด้วย อันที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ระดับพื้น อันตรงกลางตรงกับส่วนล่างของที่นั่ง และอันด้านบนตรงกับส่วนบนของที่นั่งหรือด้านล่างของหน้าต่าง